ยกก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะก็มาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า A Universal Timeline นั่นเองค่ะอ่ะก็สำหรับคลิปวันนี้เรายังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองนะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
อ่ะใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของไอ้เจ้า Time Map A Universal Timeline นี้เนี่ยก็ได้ไปเห็นในส่วนของคอมเมนต์มานะคะว่าอยากจะให้เราเนี่ยทำการรีวิวไอ้เจ้า map นี้ดู ซึ่งไม่มั่นใจนะคะว่าใช่ map นี้หรือเปล่าถ้าผิดพลาด ไม่ใช่ map นี้อะไรยังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ โอเค ในส่วนของไอ้เจ้า map นี้เนี่ยที่ไปอ่านเจอมานะคะ ตรงทางหน้าตัวเกมของเขาเลย เหมือนในส่วนของไอ้เจ้า map Universal Timeline เนี่ยเหมือนเขาจะเอาในส่วนของทาง map Stand แล้วก็พวกไอเทมอะไรต่างๆ จากทางเกมตัวหลักอย่าง A Universal Time นั่นเอง แต่ว่าในส่วนของไอ้เจ้า map นี้นะคะ จะมีเป็นพวกแบบไอเทมนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในทางเกม A Universal Time จริงๆเนี่ยเอามาให้เราเนี่ยสามารถใช้งานกันได้ฟรีๆเลย แล้วก็เหมือนเห็นว่าทางคอมเมนต์เนี่ยเขาได้บอกว่ามี Stand ให้เราใช้ฟรีด้วย ไม่มั่นใจนะคะว่าสามารถเสก Stand อะไรได้ยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยไปดูพร้อมกันในทางตัวเกมกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญนะ ในส่วนของไอ้เจ้า map นี้เนี่ยสามารถเล่นได้บนมือถือด้วยนะคะ สามารถ support บน mobile ด้วยก็ขอแสดงความยินดีสำหรับใครที่เล่นบนมือถือด้วยนะคะ เล่นแบบนี้ได้นะ โอเค แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันนะคะ ในส่วนของการรีวิวไอ้เจ้า map A Universal Timeline กันอย่างก็ก่อนอื่น ช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของเราเนี่ย ก็จะทำการทิ้งลิงก์อีกช่องหนึ่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ ก็ช่วยไปฝากผลงานให้อีกช่องหนึ่งด้วยละกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันกับเราทาง Discord เนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ที่ชุมชน YouTube นะคะ แล้วก็ใต้ description ของทุกคลิปของทางช่องใหม่เลย สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้ แล้วก็อย่าลืมไปแนะนำตัวเพื่อที่จะได้รับยศกันด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นไม่ได้ไปตอบแชทยังไงต้องขออภัยทุกคนมาณตรงนี้ด้วยเนาะ อ่ะโอเคก็ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการดูกันเลยว่าไอ้เจ้า map A Universal Timeline นี้เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเหมือนทาง map เขาจะมีการเสก summon boss ด้วยนะคะที่มีชื่อว่า Hollow Boss เนาะโอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าต่างที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ จะมีระบบ private server ซึ่งในส่วนของครั้งแรกคือเราได้ทำการเล่นไปแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะคะคุณผู้ชมก็เลยกลับมากันอีกรอบนึงนะคะ ในส่วนของตรงจุดนี้เนี่ยจะมีการระบบ private server นะคะ ซึ่งเราจะต้องใส่ในส่วนของโค้ดของห้องเซิร์ฟเวอร์นะคะ แบบ private นะตรงนี้ หรือว่าเราเนี่ยจะสามารถ generate code เองก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องมีในส่วนของ Game Pass วี ไอ พี กันก่อนนะคะ ถึงจะสามารถ generate code ตรงนี้ได้ ถ้ากลับไปนะคะก็จะมีในส่วนของระบบ main game หรือว่าเข้าไปยังในส่วนของห้องเซิร์ฟรวมนะ ถัดมาตรงลูกศรตรงนี้เนี่ยจะมีการให้ join a friend หรือว่า join เพื่อนเข้าไปได้นั่นเอง ซึ่งเราจะต้องใส่ในส่วนของชื่อผู้เล่น หรือว่าชื่อเพื่อนในเกมนะคะ ใส่ตรงนี้ไปเลยแล้วก็กด join friend ไปได้ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถัดมาที่ตรง shop เนาะ ในส่วนของตรง shop นั้นเนี่ยจะมีในส่วนของระบบ donation ให้เขานะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นั่นเอง กับในส่วนของระบบ private server วี ไอ พี นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบ Robux นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการเข้าสู่ในส่วนของห้องเซิร์ฟรวมกันบ้างดีกว่านะว่า ในส่วนของตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ โอเค ทุกคนเข้ามากันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอทำการเปิดในส่วนของระบบเมนูกันก่อน ในส่วนของระบบอะไรอย่างนี้เนี่ยก็คือจะเหมือนกับในส่วนของ Time Map Universal Time เลยนะ Setting Gameplay Video ขอทำการปรับภาพให้เป็นกากสุดกันก่อนละกันฮะ Material Texture Extra Props แล้วก็ปรับภาพให้มันกากสุด นอกนั้นก็จะมีปรับเสียง Master Volume อะไรประมาณนี้นะคะ อืม โอเค แล้วก็ในส่วนของ Time Map เขานะคะ จะเอาทางตัว map มาจากอ่า Universal Time ตอนที่เกมเปิดครั้งแรกเลยนั่นเองค่ะคุณผู้ชม มันก็ทำให้เราย้อนวันวานอยู่เหมือนกันนะ โอเค อันนี้ก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งสำคัญเลยในส่วนของการเล่นไอ้เจ้า map นี้นะคะ ก็คือว่ามันมีไอเทมให้เราสามารถใช้งานได้ฟรีเกือบทุกอันเลย ไม่ว่าจะเป็นไอเทมที่หาได้ปกติทั่วไปของ Time Map Universal Time ไปจนถึงไอเทมที่น่าจะค่อนข้างหายากนะคะของ Time Map เขาเนาะ นี่ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้ค่ะ มีเกือบทุกอันเลยนะ นี่ในนี้ก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอีกด้วย โอเค ในส่วนของ quest นะคะ ก็เหมือนจะมีทุก quest ให้เราสามารถรับได้ด้วยเหมือนกัน กดตัว E นะคะ สามารถกดคุย quest ได้กับ เอ็น พี ซี คนอื่นๆเนาะ แล้วแบบนี้เนี่ยสามารถ เอ่อ summon stand ได้ไหม ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม กดตัวงองูเหมือนตัวแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ถ้ากดตัวจุดเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆกับท่าทางอะไรต่างๆด้วยนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย มีเกือบทุกท่าทางเลยนั่นเองฮะ Friday Night Funkin' ก็มีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ร้านค้าก็มีด้วยเช่นกัน กดคุยได้นะคะ เราสามารถกดคุยยืนยันแล้วเขาจะขายไหม มีขายนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้เลยเนาะ มีจักรยาน ห้าพัน ยู ซี การปืน กระดูกอะไรนี้ก็มีด้วยเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของพวกไอเทมฟรีๆนะคะ ที่อยู่ในแบบนี้นะคะ ว่ามีไอเทมอะไรกันบ้าง อย่างในส่วนของอันแรกเลย Fight Saber นะคะ ไอเจ้าตัวไอเทมชิ้นนี้นะคะ จะอยู่ที่ร้านค้า shop ตรงนู้นเนาะ แล้วก็เจ้าตัวความสามารถอันนี้เนี่ยคือเราเคยรีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่าเราเนี่ยจะมาทำการกดใช้งานกันอีกรอบนึงละกัน นี่ค่ะคุณผู้ชม คนเล่นแบบนี้เนี่ยค่อนข้างถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค มาทำการรีวิวในส่วนของ skill กันก่อนเลยว่ามันเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองฮะ ตัวนี้ก็จะมี dummy ให้เราทดสอบด้วย skill แรกเป็นการกดคลิกปกติก็เป็นการยิงปืนนะคะคุณผู้ชม นี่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  เออ ยิงไปฮะ ยิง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  เสร็จปุ๊บก็ต้องทำการ reload กระสุนนะคะ โดยการกดตัว E ใช่ไหมอ่ะ reload กระสุนหรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่ากดตัว Q อุ้ย อุ้ย โอ้โห อือหือ อะไรกันครับเนี่ย โอเคเหมือนเราจะต้องกดตัว R หรือเปล่า ตัว R เป็นการ reload กระสุนเหรอ แป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม ตัว E เป็นการเตะเฉยๆ อ๋อ ตัว E นะคะเป็นการเตะเฉยๆนะคะ ตัว E ยิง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 และตามด้วยตัว R นะคะ จะเป็นการนี่แน่เรียบร้อยฮะนี่ยิงไปรัวๆเลยฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็มี skill อื่นๆอีกนะคะ ที่เรายังไม่ได้เคยรีวิวอะไรประมาณนี้ ถัดไปกันเลยดีกว่าฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวเจ้าตัวความสามารถหรือว่าพลังที่เราไม่เคยมีใน A Universal Time กันก่อนนะคะว่าจะมีอะไรกันอีก เดี๋ยวก่อนอื่นต้องมาคุยกับบาหลวงพุชชี่เพื่อเป็นการรีในส่วนของ stand นะคะ โอเค reset stand โอเค แบบนี้เนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่ามัน lag พอๆกันกับในส่วนของตัวเกมจริงหรือเปล่า แต่ว่ามันก็สามารถปรับภาพให้มันกากสุดได้นั่นเองฮะ โอเคไหนดูซิเราสามารถใช้ไอเทมอะไรกันอีกดี Tale of Universe นาฬิกา โยโย่ โยโย่กดใช้งานได้นะคะ เป็นพลังของใครเอ่ย เฮ้ย โอ้โห พลังของใครกันครับเนี่ยใช้โยโย่นะ เดี๋ยวขอทำการลองดูกันก่อน มีจักรยาน bike โอเค กดซื้อได้เลยไหมอะซื้อได้เลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของจักรยานนะคะ โอเค เดี๋ยวดูซิมี skill อะไรกันบ้างที่เรายังไม่เคยรีวิวนะ skill แรกกันก่อน skill E เป็นทำอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมทำท่าทางอย่างนี้เนาะ ตามด้วย skill R นะคะ เป็นยังไงกันเอ่ย skill R นี่แหละพุ่งไป นี่เรียบร้อย โอ้ยโดนตี ตามด้วย skill T นะคะ skill T มีไหมเอ่ย โอ้ ค่อนข้างสวยใช้ได้นะคะ ชื่อ skill ว่า Thunderbolt เป็น skill ของคีรัว อ๋อ โอเค ตามด้วย skill Y นะคะ skill Y เป็นการปล่อยอันนี้แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ skill นี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะ เคยใช้ stand ของผู้เล่นคนอื่นมาลองรีวิวแล้วเนาะ skill F เป็นการพุ่งไปแบบ instant death นะคะ ตามด้วย skill G เป็นการ skill God Speed นะคะคุณผู้ชมเข้าสู่ร่าง God Speed นั่นเอง แล้วก็ skill H นี่ไง เออ โดนไปหน่อย เออ แหลกใช้ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย skill J ไม่มีเนาะ skill U ก็ไม่มีนะคะ skill X เป็นการป้องกันปกติ skill Z เป็นการวิ่งเฉยๆนะคะ skill C เป็นการกลิ้ง skill V ไม่มีเนาะ โอเค skill N ก็จะเป็นคำพูดอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่ประมาณนี้นะ อ่างั้นไปกันต่อฮะ ในส่วนของไอเทมที่เราจะใช้ในส่วนของ candy เนี่ยสามารถใช้งานได้หรือเปล่าเอ่ย ต้องมาลองดูกันเนาะ อืม โอเค อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนของทางฝั่งคอมเมนต์เนี่ยเขาได้ทำการบอกเราเอาไว้นะคะว่า ในส่วนของพวกอาวุธอะไรอย่างนี้เนี่ยต้องทำการ craft เองนะคะคุณผู้ชม เออ โอเค candy เราสามารถกดใช้งานได้เลย ก็จะได้มาเป็น อ๋อ ไอ้เจ้าไอ้ตัวไอเทมชิ้นนี้นั่นเองฮะ เป็นการทำไอ้เจ้าตัวไอเทมที่มีชื่อว่าอะไรนะ พลังอันนี้คุณผู้ชม พลังดาบ Candy Cane นั่นเอง โอเค Candy Cutlass นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิว skill กันอีกสักรอบนึงเผื่อใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปนั้นนะ เดี๋ยวลองดู skill กันก่อน นี่ skill E ยังเท่เหมือนเดิม เออ เรียบร้อย skill R นี่ไงเรียบร้อยฮะ แทงไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยฮะ เตะไปด้วยตามด้วย skill T นะคะ ชืบก็ถือว่าแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการทำอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถดูในส่วนของแบบนี้กันก่อนได้ว่าต้องใช้ไอเทมอะไรในการทำนั่นเอง ตามด้วยสกิล F นะคะ นี่ไง เออ พุ่งเออเรียบร้อย ตามด้วยสกิล G นะคะ นี่ไงเข้าสู่โหมดนี้ ตามด้วยสกิล H ไม่มีใช่ไหมสกิล E อะชึบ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 เรียบร้อย เออหยุดเวลาด้วย มีคนที่ใช้พลังโกคูด้วยนะคะในตอนนี้ใช่ไหมโอเคก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยว่า เป็นอะไรที่แบบดีอยู่เหมือนกันนะนี่ฟันเรียบร้อย โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปทำการรีวิวในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าฮะ ไอเทมที่แปลกๆ ข้างในนี้ยังมีอีกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าจะใช้ไอเทมชิ้นไหนดีในการทำตัวต่อไปนั่นเอง กดยืนยันฮะ โอเค เราจะลองเอาไปเป็น อืม Sense Rib Cage อันนี้ก็ใช้งานไม่ได้ Curse of ใช้งานไม่ได้นะคะ Shadow of ล่ะ น่าจะต้องเอาไปใช้กับในส่วนของเจ้าตัว Stand นะคะ Blood of Joseph Exo เคยรีวิวไปแล้วนะคะ Sense Cool Heart of the Saint สามารถใช้งานได้นะคะ อันนี้ หัวใจมันจะเต้นๆด้วยนะ เราจะได้มาเป็น Stand ดี โฟร์ ซี นั่นเองค่ะคุณผู้ชม โอเคไหนเราลองดูสกิลดูซิ ในส่วนของคลิปเมื่อวานก็ทำการรีวิวสกิล ดี โฟร์ ซี ไปแล้วฮะ ถ้าเป็นแบบ Universal Timeline แบบนี้จะเป็นยังไงนะ สกิล E กันก่อน สกิล E เป็นการโจมตีแบบปกตินั่นเอง ตามด้วยสกิล R นะคะ ต่อยหนักนะ ตามด้วยสกิล T เป็นยังไงเอ่ย เป็น Guess Who Back ให้เดาสิว่าใครกลับมาอะไรประมาณนี้ฮะ ตามด้วยสกิล Y เป็นการยิงปืนนั่นเองฮะ ตามด้วยสกิล F นะคะคุณผู้ชม อ๋อ โห เออ เอาสิ Dimension Hop นะคะคุณผู้ชม นี่ตีไปเลยตีไป นี่จักรวาล เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เรียบร้อย โอเค มีสกิลอะไรกันอีก ตามด้วยสกิล G นะคะ เป็นการปล่อยร่างโคลนของเราออกมาใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่ ตามด้วยสกิล H ไม่มีนะคะ สกิล U สกิล สกิล U เป็น clone bomb นะคะคุณผู้ชมใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอเค มีสกิลอะไรกันอีก สกิล V สกิล B ไม่มีนะคะคุณผู้ชม เหมือนจะมีด้วยกันแค่ประมาณนี้นะคะ Shaper Essence อ้าว กดใช้งานได้แฮะ ใช่ไหม จริงด้วย ซึ่งเราจะได้มาเป็นเจ้าตัว Stand ตัวนี้นั่นเอง โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการรีวิวสกิลไอ้เจ้าตัวนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งละกันสำหรับใครที่ไม่ได้ไปดูคลิปเราตอนนั้นนะ ว่าไอ้เจ้าตัว Stand ตัวนี้มันเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชม กดตัว E นี่ไง เออ นี่เรียบร้อยสกิล R ต่อฮะ นี่ไง เป็นการ Portal Pass นะคะ ทะลุตัวศัตรูไป สกิล T เป็นการ Roll หรือว่าคำรามนั่นเอง สกิล Y นะคะคุณผู้ชมจะเป็นสกิลที่ heal เลือดนะคะ Portal Remedy สกิล F เป็นการ ทำเกม Gem Blast ออกไปนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าได้อยู่นะ skill G เป็นประตู portal เออแบบนี้เนี่ยสามารถไป backroom ได้ไหม ลองดูแล้วกันฮะ ได้ไหมอ้าวเข้าประตู จะบอกนะว่าได้ ได้ฮะแบบนี้ได้ โอเค ก็เหมือนจะเอามาจากทั้งห้องเลยนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะ Backrooms ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะสำหรับในส่วนของเจ้าตัว Universal Time ในจริงๆก็มีเหมือนกันนะคะ โอเค อ่า ก็ประมาณนี้ มีประตู Portal เราไปไหนอีก ไปตรง Hollow ไหม Hollow อ่าลองไปดูแล้วกันฮะ ก่อนจบคลิป เป็นยังไงกันเอ่ย อือหือ โอ้โห ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามใช้ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่มั่นใจนะคะว่าที่ Universal Time เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะ โอเค อ่ะ คนนี้ก็ใช้ Stand ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อที่ในส่วนของที่ไหนกันอีกดี ประตู gate นะคะ เราลองไปที่ Planet ดูไหมตอนนั้นเนี่ยที่เราลองไปเนี่ย ตรง Space เนี่ย คือมันเป็นแค่ให้เราลอยเฉยๆนะคะ แบบนั้น ถ้าเป็นแบบนี้น่ะ จะเห็นเป็นจักรวาลเลยหรือเปล่า เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮือ เฮ้ย ใครตีเราล่ะทีนี้ อ้าว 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 มานี่ดิ นี่ไง อ้าว โอ้โห ตีแล้วหนี ไม่เจ๋งเลย ไม่เห็นเจ๋งเลย โถเอ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ ไม่เจ๋งเลย โอ้โห ตีแล้วหนีเฉยเลยฮะ กลับไปก่อนดีกว่า เจ้าตัวออกโซลอตัวเมื่อกี้มันไปไหนนะคะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมกลับมายังโลกหลักกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นบอสด้วยนะคะ บอส ดี โอ ตรงนี้เนาะ แต่ไอ้เจ้าตัวออกโซลอตัวสีฟ้าเมื่อกี้เนี่ยมันหายไปไหนคะ หลังจากที่วาร์ปกลับมาแล้วเนี่ย มันไปไหนแล้ว โอ้โห คุณผู้ชม ตีแล้วหนีเฉยเลยฮะ งงมาก โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า map ที่มีชื่อว่า อ่า Universal Timeline นั่นเอง เป็น map ที่เขาเนี่ยจะมีพวกไอเทมแล้วก็ Stand ที่มาจากเกมตัวหลักอย่าง Universal Time ให้เราเนี่ยมาทำการลองเล่นกันดูได้นะคะ สามารถเข้ามาลองใช้ไอเทมกันได้ฟรีๆเลย แล้วก็ใครที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับระบบอะไรในส่วนของ Time แบบนี้นะก็สามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม